ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเปลือกหอยโข่งครับทับถมอยู่กับชั้นของดิน และบางส่วนกลายเป็นฟอสซิล ติดอยู่ในก้อนหิน ริมหน้าผาเขาพระยาบังสา เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองปลัก พระยาเขาระยาบังสา หมู่ที่ 3 ตำบลย่านซื่ออำเภอควนโดนจังหวัดสตูล ถูกนักสำรวจถ้ำไปค้นพบ แล้วก็สันนิษฐานว่าสถานที่แห่งนี้ อาจจะเคยเป็นที่อยู่ของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาก่อน เพราะยังไปเจอพบซากอาคารอาหารโบราณนะครับ เครื่องประดับจากเขาสัตว์ แล้วก็สุสานคนโบราณฝังอยู่ตามเพิงถ้ำด้วย นักสำรวจถ้ำจังหวัดสตูลยืนยันว่าพบถ้ำแห่งนี้ 20 ปีก่อน ซึ่งก็มีการสำรวจมาอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ กระทั่งไปเจอสุสานหอยโข่งนับล้านตัวทับถมอยู่ชั้นใต้ดิน กระจายไปทั่วบริเวณ ส่วนบริเวณหน้าผาถ้ำยังไปเจอฟอสซิลหอยในก้อนหินริมหน้าผาอีกด้วยครับ และเมื่อเร็วๆนี้ไปพบชุดฟันกรามขนาดใหญ่ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พบปลายเขาสัตว์ประเภทเก้งหรือกวาง ซากอาหารโบราณ ขวานหิน และไปเจอสุสานคนยุคโบราณ ฝังศพตามเพิงของถ้ำ10 ร่างด้วยกัน ลักษณะการฝังเนี่ยหันหัวไปทางทิศตะวันออก ใช้หินเรียงปิดหน้าหลุมไว้ครับ
สำหรับความพิเศษของที่เขาลูกนี้ก็คือมาค้นพบสุสานหอยโข่งครับ ซึ่งเป็นสุสานหอยโข่งที่อยู่สูงจากระดับผิวดินปกติก็ประมาณ 12 เมตร อยู่ใต้เพิงผาของหน้าผาสูงครับของเขาพญาบังสาครับ แล้วก็เราก็จะเจอหอยโข่งจำนวนมากที่ฝังตัวอยู่ในชั้นดินครับตลอดแนวความยาวก็ประมาณ 100 เมตรคูณ 10 เมตรนะครับ ก็ปริมาณเยอะมากครับ แล้วก็บางส่วนกลายเป็นหินครับ อันนี้คือส่วนที่อยู่ในดินก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ซึ่งการค้นพบครั้งนี้นายกำพลศักดิ์บอกว่าต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสำนักศิลปากรที่ 11 จังหวัดสงขลาเข้ามาสำรวจเพิ่มเติม รวมไปถึงสืบค้นตามหลักวิชาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะก็มีการเชื่อว่าน่าจะเป็นฐานความรู้ให้กับประชาชนที่สนใจ และอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสตูลได้ครับ